เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งร้อยแล้วครับ ก็จะมาทำตามสัญญานะครับ ก็คือมาเปิด scroll นั่นเองฮะ เปิด scroll ทั้งหมดที่เก็บสะสมมา ซึ่ง ก็มี Legend หนึ่งใบนะครับ แสงมืดสามใบ ใบส้มสี่สิบใบ แล้วก็ผมบอกจะเปิดห้าสิบใบ เดี๋ยวจะไปซื้อมาหนึ่งแพ็ค นะฮะ แล้วก็หินมโนอีก นะฮะ เราก็จะพยายามไม่คาดหวังอะไรมาก แล้วก็อ่ามีคนถามมาเยอะมากว่าพี่เอาเพชรมาจากไหนเยอะแยะ ก็ประกาศบอกเลยแล้วกันว่าผมอะจริงๆแล้วผมเป็นสายฟรีไม่เคยเติมเงินสักบาทเลยนะครับ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนมาถึงตอนเนี้ยพอเราอยู่ระดับสูงๆใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งเราก็ arena ก็สามทองอย่างต่ำเราก็ได้เพชรมาแล้ว แล้วก็มีไอ้บอส world boss นะครับ golem ตัวเราก็เยอะเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรดาวแดงก็ week week หนึ่งตกตกประมาณถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆก็ได้มาเพชรมาประมาณ ห้าหกร้อย อย่างต่ำนะครับอันนี้ไม่รวมกับการตีพวก เอ็น พี ซี อีก เพราะฉะนั้นหลายๆคนจะรู้เลยว่าพวก ไอ ดี ระดับสูงเนี่ย ที่ได้จบสามทองอะไรพวกนี้ครับก็จะได้เพชรเยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมก็บริหารดีๆก็มีเพชรพอใช้นะครับผมอันนี้ก็บอกไว้เท่านี้ละกัน เก้าพัน กว่าแล้ว โอเคฮะ ก็ตามสัญญาไปจัดมาก่อนหนึ่งแพ็คเลย แล้วเราเปิดหมดนี่เราก็จะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะฮะ ต้องยับยั้งชั่งใจบอกไว้ก่อนว่าจะไม่หัวร้อนนะฮะ จัดไป เก็บของ ปั๊บ ปั๊บ อันนี้เรามาแอบเปิดเงียบๆนะครับไม่บอกใคร เวลาช้ำจะได้ช้ำคนเดียว อยู่สี่ห้าสี่ห้าแล้วกันครับ มา จะมาเริ่มกันเลยพิธีกรรมเปิดมอน เออ เริ่มจากอะไรดี โอ้ยตื่นเต้นมากครับตอนนี้บอกเลย ตอนนี้เสียงยังล่าเริงอยู่นะครับมาด้วยความหวัง แต่จะจบยังไงใครจะรู้ อ่า เริ่มที่ผมเก็บรีเจนไว้ใบสุดท้ายแล้วกันวันนี้นะฮะขอเริ่มที่ใบส้มก่อนแล้วกันครับ หินมโนไว้ท้ายสุดแล้วกันโอเค อ่า โอ้ยไปแล้วครับหนึ่งเม็ด กิฟฟอน โอ้ ยังเงียบอยู่ โอ้ย เราต้องไปทำอะไรแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ กดไม่ติด โอเค เอาใหม่ เอามาตั้งหลักนะครับ ใบส้ม โอ้ย ผ่านไปแล้วสี่ใบครับ ยังเงียบอยู่ มันต้องมาดิวะ ผ่าสิ ผ่าแรงๆสิ เชี่ย แอดไฟอุตส่าห์เก็บมาตั้ง ห้าร้อยใบ เนี่ยครับ มึงจะมาทำไมอีก โอ้โห ผมเก็บตัวไปเยอะมากเลย ห้าร้อยใบยังจะมาซ้ำให้กูอีกนะ <sighs> อะไรครับ ฟ้าผ่าก็ตื่นเต้นแล้ว ต่อ ถอนลม โอ้ ทำไงดีวะ เอ้ย โอ้ยเงียบครับ เงียบ เงียบกริบเหลือเกิน เอาครับ ผ่านไปสิบใบแล้วครับ ขอพักไปกิน หมอนแป๊บ ยังไงเดี๋ยวตัวมันก็ไม่พอครับ ตัวมันต้องเต็มแน่ๆ ผมไปเอา สามดาวออกมา กินก่อนดีกว่า เผื่อจะเรียกฟ้าผ่ามาได้ด้วยนะฮะ ให้ฟ้ามันผ่าเยอะๆ คันคันคัน เปิดรัวๆนี่มีแต่ชิปหายนะฮะ ขั้นรายการแฝงเก็บไว้ครับ ไว้ให้แฝงแสงกินสกิล อ้าว เรียบร้อย หนึ่ง จึ๊ดจึ๊ด โอเค เหลือที่ว่างเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ เปิดต่ออีกสักสิบใบนะครับ โอ้ยอุตส่าห์เรียกฟ้าผ่ามาแล้วก็ยังไม่ผ่า ทำไมมันเงียบสักขนาดนี้ พัก <laughs> โอ้ย เปลี่ยนใบเปิดดีไหม โอ้ย อ่ะ สิบ ใบมันต้องผ่าสักใบสิวะ โอ้โห เงียบมากครับ รู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีเลย โอ้ย โอ้ยสิบใบนี้ไม่มีเลยฮะ แย่แล้ว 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 <laughs> กินต่อนะฮะ พักยก พักยก จึ๊บ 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 แดก เอามาเก็บแล้วเอามาแดกต่อนะฮะ เนื่องจากคลังเราไม่พอเราต้องค่อยๆ อืม เก็บสีดาวไว้ก่อน แล้วก็เอาสามดาวเลเวลเต็มออกมาให้กินนะฮะ อ่ะ เปิดสิบใบต่อ เหลือสามสิบเอ็ดใบนะครับใบส้ม โอ้ย <laughs> นี่คือผมเป็นคนธรรมดาใช่ไหม ต้องเป็นคนดวงดีที่จะแบบผ่าเยอะๆใช่ไหมฮะ อ่ะ โอ้โหไม่ผ่าเลยเว้ย ครึ่งทางแล้วนะเนี่ย โอ้ย ใบหนึ่ง เช็ดเค สามสิบใบผ่าไปทีเดียว เริ่มไม่อยากจะเปิดต่อและเซ็งจิ๊บ กินมอนต่อครับ โอ้ผมว่าจะเก็บไว้ก่อน จะเก็บ ค้อนลมเก็บตระกูลค้อนไว้นะครับว่าจะทำค้อนมืด skill ยังไม่เต็ม โอ้ยเซ็งโว้ย อ่ะ ไปแดก bounty อันเนี้ย อ่ะ ตัวหนึ่ง เซ็งจุงเบย เราไปเก็บในคลังต่อ มาเปิดต่อ เอ้ยสตอมี่ไนท์ก็อยู่ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะฮะ เก็บตัวที่เราไม่ได้ใช้แฝงนี่เก็บไว้ก่อนเลย ค้อนด้วย อ้าวเมื่อกี้ผมเผลอแดกค้อนไปตัวหนึ่งเหรออ๋อ มาเปิดต่ออีกสิบใบเอ้ยผ่าซะดีสิวะ อ่ะ แม่งเอ้ย เบื่อจัง แต่กี่ใบเนี่ยยี่สิบใบ ผมต้องกลับไปแนว แนวประจำของผมดีกว่าแนวนี้แม่ง เสียเสียไม่เห็นจะ ผ่าให้เลย โอ้โหกลับมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองผ่าเลยครับ ผ่าแล้ว บอลน้ำครับ อันนี้ตาอู่คงอยากได้ มาเปิดห้องนี้ได้เลยนะฮะ โอ้โหเอ๊ะ เอาวะ <laughs> ผ่าไปสองครั้งแล้วกี่ใบวะสามสิบสี่ใบ โอ้ย นี่กูจะไม่ได้ตัวใหม่ๆมาเล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย ผ่าเว้ย แม่งผ่าเบาๆอย่างนี้ตัวอะไรวะเนี่ย พัด ไพ่ลมโอ้โห มันจะมีห้าดาวผ่ามาจากใบส้มได้บ้างไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้เหลือสิบใบสุดท้ายแล้วไปแดกมอนแป๊บ เอาละครับตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะ เศร้าซึมกันอีกแล้ว แม่งจะหมดแล้วยังไม่ได้อะไร ที่อยากได้เลย โอ้ยตัวหมดอีก สักครู่นะครับ มอนเต็มก็ แบบนี้แหละ ผมจะเก็บสี่ดาวไว้ก่อน อ่าอยู่ไหนวะสามดาวหมดยังเนี่ย ยังเดทำไว้ตั้งเยอะ โอเค มากินมันกินมัน ใกล้หมดแล้วครับ <laughs> เศร้า เอ้ยบีดไฟเอ้ยบีดฮันเตอร์ อืม กินมันเข้าไปกินมันเข้าไป อืมไหนต่อ เออ แม่งทำหกดาวได้เลยนะเนี่ยมอน พร้อมแล้วนะครับ <laughs> เหลือรอแค่ห้าดาวที่จะมาเกิดเนี่ยแหละ เออ มาเปิดต่อ สิบใบสุดท้ายครับสิบใบส้มสุดท้ายมันต้องมาแล้วมั้ง อ่ะ เงียบอยู่ยังเงียบอยู่เดี๋ยวปัดเรียกฟ้าผ่าด้วยรีเจนเลย โอ้โหแม่งเอ้ย แม่ย้อย กี่ใบแล้ววะ เชดโดเหลือสี่ใบแล้วครับ ในที่สุดเราก็ เดินทางมาถึงจุดที่เราไม่อยากจะเจอ แม่ง แม่งเอ้ย หมดแล้วครับใบส้ม เครียดแผลบ <laughs> กินมอนแป๊บ แม่งห้าสิบใบยังไม่ได้อะไรเลยเว้ยเฮ้ย สะเทือนใจจริงๆ อืม โอเค เปิดอะไรดีอะ เปิดอะไรต่อดีอะ หินมโนไหมหินมโนที่ไม่เคยให้เหี้ยอะไรเราเลย ได้ได้ผมจะไปเปิดหินมโนก่อนดีกว่า แดกมันให้หมดไอตัวฟิลแพนด้าเนี่ยมีแล้ว ป้าบป้าบ โกเลมลมวันนั้นหาตั้งนาน อืม กินเข้าไปแพนกวิน skill เต็มแล้วก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ หมดยัง อ่ะอีกตัวหนึ่ง แฮป ปึ๊บ มา คราวนี้น่าจะเปิดได้หมดโดยไม่ต้องออกไปกินแล้วนะครับเหลือสิบแปดที่ว่างกับเหลือกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ อันนี้อีกสิบกว่าใบโอเคพอดีเอ้ย จะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ยวันนี้เปิดอะไรดีเปิดอะไรดี แสงมืดเอาไว้สุดท้าย เอาหินมโนก่อนแล้วกันเพราะว่าแม่งไม่มีลุ้นอะไรเท่าไหร่ ไปเลย หนึ่งเมล็ดไปแล้วครับอินุกามิไฟไอ้สัส นี่ฮะ ต่อมา ผ่าที่ว่าแม่งเอ้ย ไม่ผ่า โอ้ย หมดยัง หมดหวัง <laughs> หมดยังไม่ได้หมายถึงหินนะครับหมายถึงความหวังเนี่ยหมดหรือยัง เฮ้ยผ่าเว้ย แม่งเอ้ย ผ่ามาก็ฮอลัดน้ำคืออะไร โถ่เอ้ย ความหวัง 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 <laughs> โคตรเศร้าเลยครับ จบไปอีกหนึ่ง มา แสงมืดนี่แม่งไม่เคยได้ส้นตีนอะไรเลย ผมจะเปิดรีเจนแล้วนะ โอ้ยขอตัวใหม่ๆกูเถอะ อ่ะ โอ้เอ้ยผ่าแค่นี้อีกแล้ว เชี่ยลิดน้ำ กี่ตัวแล้วกับรีเจนที่เป็นลิดน้ำไอ้สัส โอ้ย หมดแรงแล้วครับ หมดแรงเปิด โอ้ เสียใจมาก <laughs> หมดแรง มันจะมีฟ้าผ่าสักใบไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแสงมืดฟ้าผ่า ตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> แม่งทำอะไรได้วะ โอ้ย ผ่าทั้งทีขอพวกอาหมวยอาเต๋าอะไรก็ไม่มา ได้บอมมืดน้ำตาจะไหล มันไม่ผ่าต่อเนื่องหรอกแสงมืดเนี่ย เชี่ยแพงแสงอีกแล้ว โอ้ย ลาก่อยครับเพื่อนๆ เราคงไม่มีบุญได้ตัวใหม่มาปั้นแล้วเราจะเล่นตัวอะไรต่อดี เยโดอิมแชมเปี้ยนมีสองตัวแล้ว ได้มาเป็นสามเลยแสด หมดแล้วลั่นไปให้หมด <laughs> ลั่นไปอีกสี่ทีแล้วกันเพชร ให้มันครบร้อยตัวเต็มๆไปนะครับ หัวไหม้แล้วครับตอนนี้ แม่งเอ้ยไม่ผ่าให้ด้วยนะ อ้าวผ่าดาบสุดท้ายพอดี เยโดเดดไนลม เนี่ยครับ ผลสรุปของวันนี้คือ ได้อะไรบ้างวะ แอดไฟ แอดไฟพัด เอ้ยไพ่ลม ปอมมืด ฮอลัส น้ำลิดน้ำ คือไม่ได้ตัวอะไรที่แบบจะได้เล่นได้เลยอะครับผม ก็ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันครับ คราวหลังผมคงไม่เก็บแม่งเยอะๆอีกแล้วผมคงได้มาก็เปิดได้มาก็เปิดไปเลยแล้วกัน โอเค ฉลอง นี่เรียกว่าฉลองตอนที่ร้อยเหรอวะเนี่ย โอเคก็ขอจบ การเปิดมอนนะครับฉลองครบรอบ อี พี ร้อยไปด้วยความเศร้าสร้อย นะฮะใครที่ ชื่นชอบหรือมีอะไรจะแนะนำนะครับ ก็แนะนำมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวมอนใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเกม Summoners War หรือเกมอื่นๆต่างๆก็ได้ที่ Channel Mobilelooper ครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เลิกเล่นสักพักหนึ่งก่อน ไม่ไหว